สวัสดีครับผมเราก็อยู่กับเกม ซี เอส วี หนึ่งห้าเหมือนเดิมในเกมที่มีชื่อว่า Dead Trigger สอง Part สองนะครับผมตบมือฟอหล่อเฟี้ยวจริงๆเลยพี่เบ้า พี่บ้าวนะไม่ใช่พี่บ้าว เหมือนจะเป็นเราที่กำลังยืนอยู่ และพร้อมกับปืน เอ เค ไม่ใช่ เอ เค หรอ ผมแอบไปเล่นหลังไมค์มาแบบ นิดหนึ่งอุ้ย เอ็ม พี สี่สิบ ได้มีเจ็ดสิบสี่สี่สิบเจ็ด แวะไปเล่นมานิดนึงเราปลดล็อก เขาชื่อว่ากันเนอร์ชาลี โอ้ยน้อยอย่างวะ มันคืออะไรผมงง G คอย G คอยกับ M คอย ผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อเพราะชื่อนี้มันแบบ กระโปงมากเลย ผมต้องเปลี่ยนชื่อตัวละครของผม เพราะชื่อมันเชยมาก ห้ามใช้อักษรใหญ่ไม่ได้ จุดก็ไม่ได้ด้วยเกมนี้ ใช้ตัวใหญ่ไม่ได้ใช้จุดก็ไม่ได้ โอเคชื่อตามชื่อช่องเราเลย เจ มี จุด ซี เอส วี หนึ่งห้าห้า เกม ซี เอส วี หนึ่งห้า เมดิกอ๋อนี่ชื่อเมดิกอ่ะมามามาครับยาครับยา ไอเชี่ยนี่มีปืนอะไรให้มึงคาบให้กูป่ะฮะฮะฮะ ไอปืนสองเนี่ย เอ็ม พี ห้า เค ผมมีแล้วนะผมแบบไปเล่นหลังไมค์มาอย่างที่บอก มี เอ็ม พี ห้า เค กับ แฉลงมันใช่แฉลงมั้มันไม่ใช่แฉลง แล้วเราก็ใหญ่ดา ช็อป สอบเกมนี้คือแบบ โล่ง ไปแล้วเราก็เล่นบทต่อไปกันเลยนะครับผม อันนี้ เวิล เราเก่งแล้วเราต้องเล่น easy normal ใครที่รอผมเปิดหน้าแบบหน้าเต็มๆเลยนะก็อดใจรอไว้เอ้ยนี่หรอผมยังไม่เคยใช้เลยนะ ผมคือแบบไปคราฟมาแล้วผมก็เลิกไปก่อนเพื่อผมต้องกินข้าวตอนนั้นนะ ผมมียาสองอันแล้วก็อันนี้เป็น เอ็ม พี ห้า เค ที่ผมยังไม่เคยใช้ ข้างล่างนี่คืออะไรผมต้องไปตรงไหนตรงนี้เราเป็น Secret Zone Area bro ปาด ปรึบ ปรึบ โคตรโกงเลยเพิ่มเพิ่มเสียงหน่อย
Might come in handy.
แป๊บนึงนะต้องลดเสียงไม่งั้นมันจะกลบเสียงหล่อๆของผมหมด โอเคประมาณนี้ใครได้ยินเสียงบ้าง โอเคพอดี เอ้ยซอมบี้แถวนี้โคตรฉลาดเลยว่ะ
What do we have here?
นี่มันคลายสินเวอร์ชันซอมบี้ชัดๆ ป้าด ใครทำฮะใครทำน้ำหกครับเนี่ย แล้วผ่าน ทำลาย ตอนซอมบี้ออกใจทำลาย ฆ่าให้หมดทำลายให้หมดอ่ะก็จะหมด หน้าแตกเลยกู นี่คืออะไรมันคืออะไร กันช็อปเฮ้ยเรามาร้านปืนว่ะ ร้านปืนที่ไม่มีอะไรเกี่ยวกับปืนเลยแม้แต่นิดเดียวผมว่าผมต้องมาเปิดตรงนี้เพื่อนะผมยืนรอตรงนี้เลย เราแอบปิด ตั้งแต่ผมบอกแล้วผมต้องมายืนอยู่ตรงนี้ ผมจะเอากระสุน โอเคผมสลับสลับสลับไปแล้ว แมน ไปว่าไหนเรา มันให้ผมไปที่ไหน ผมงง ไม่หนังไม่หนังไม่เห็นติคอยมีปืนนาน ไหวยามเกียรติยามเกียรติ เพิ่มเลือดก่อนเลย อีหลุดก่อน พี่มาเนี่ย พี่ซอมบี้อะไรใช่ไหม นั่นคนผู้เหลือรอดชีวิต เขาคือใคร
I'll be damned.
เขาคือแอนดู
You're the rescue team?
จากฟรีไฟ
Come on. No problem.
ไปแล้ว
Let's make a run for it.
ต่างตันเขาน่าจะให้ผมสู้กับเขา เอ้ยอย่าพวกนู้นมันเสียงเขาใช้ปืนอะไรปืนพกโอ้กระจอกน้อง เจอ พี ห้าน้อง ดู พี ห้าพี่สิทรงอานุภาพซะเหลือเกิน
Help. Hold on. Keep me covered.
เอ้ยอย่าทำอย่าทำเขา ผมต้องตามเขาไปใช่ไหม
Feel free to stock up on ammo.
กระสุนฟรีเติมกระสุนกันไม่มีอะไรหรอก โอเค
Nice.
ตาคอยก้อนขึ้นมา
Let's move.
โอเคเขาจะพาผมไปไหนผมจะโอเค ผมต้องคุ้มกันเขาไม่ใช่เขาต้องคุ้มกันผม
Covered.
ผมมีหน้าที่อย่างเดียวคือตามเขา แต่ผมแล่นเร็วกว่าเขาเพราะตีนผมติดโรลเลอร์สเก็ต กระจอก เฮ้ย ไอ้เหี้ยนั่นหายไปไหนแล้ว เฮ้ย มันอยู่นี่ไงเหรอ หน้าผาทำลายหมดทำลายหมด ทำลายหมด ไป กูตามมันละกูเดินนำก่อน โอเคถึงละ ยีรอ คือกูต้องทำตามเกมใช่ไหมอ่า แล้วกูต้องวิ่ง อ่ะกูวิ่งนำไปแล้วนะ เกมนี้เหมือนจะ อ๋อ กูอันนี้กูรอแล้ว
All right, we've made it, I think.
ไปละ Mission complete mission นี้เป็น mission ที่ยาวที่สุดที่ผมเคยเล่นมาแล้ว ห้าร้อยห้าสิบห้า M coin ห้าสิบเอ็ดเจ Testicles เฮ้ยเราได้ตัวอะไรเพิ่ม Engineer ได้ระเบิด Frag Grenade กับหนึ่งร้อย M coin New Frag Grenade มาเลยลูกค้า Frag Grenade ให้พี่หน่อย ได้แล้วครับไอ้ จงเตงปงเปงตวงเปงปงเปง ปงเปงไงงงเกงกองกระดังกองแกง ต่อยครับ Frag Grenade ขอบคุณเด้อสำหรับ Frag Grenade นะ จดหมายคืออะไร ปึ๊บ ผมก็ดูไปหลายรอบแล้ว setting หวังว่าน่าจะมีกราฟิกนะรอบนี้ นี่ไงยิงเองยิงเองมีแล้วนี่ไงปรับยิงเองอ่า โอเคก็ไม่มีอะไรละที่ต้องปรับอ่า ไปเราไปเล่นโอ้กดผิดเยอะ ไปเราก็ไปเล่นด่านต่อไปเลย ยู เอส เอ สมัมันคืออะไร เอ้ยทำไมเรายังติดอยู่ด่านนี้อยู่เลย โอ้คือเราตะลุยมาหมดแล้วไงเหลือแค่ตรงนี้ อันนี้เราต้องเล่น hard แล้วผม easy เลย ขนาด hard เลือกกูจะมาตูจะไอ้ยงอมอม ข้อคือผู้ที่จะมากินอ่ะนี่คือ snipe อ่ะ อันนี้คือการเล่นแบบ snipe อ่ะ นี่เนี่ย ไอ้อีอู หัวแตก เอาเหี้ย หน้าแตกเลยกู โอ้ย แม่งเต็มเต็ม อุ้มเต็มหัว เฮดช็อตโอ้ติดสองตัวเลย ต้องเล็ก ปุ้งเต็มหัว คนมันเก่งเกินต้านอย่ามาห้ามคนเก่งอย่ามาห้าวอย่ามาห้าว ตุ้ม ตาย แล้วมันเดินมาแล้วก็เดิน แล้วก็ เต็มหัวเต็มไหล่ ตุ้ม จู่ๆก็ช็อตฟิวนะ แกหลุด อีกหน่อยหัวก็จะหลุดเลย
I'll take that.
อย่ามาห้ามค่อยขาหลุดเลยเห็นไหมว่าชะตากรรมเพื่อนเจ้ามันจะ ชะตาเพื่อนเจ้าก็อยากตายแต่เจ้าอย่าเหลืออะไร ฟุส แป๊บนึง ฟุส โลทา เนี่ยผมเห็นระเบิดแต่ผมไม่อยากยิงอ่ะคนเก่งเขาไม่ยิงระเบิด คนเก่งจริงเขาไม่ยิงระเบิดเลยเข้าใจปะ เขายิงซอมบี้ติดสองตัวเลย ไป เฮ้ยทำไมกระสุนเบี้ยววะ ยิงตัวนี้ก่อนไม่ทันแล้ว นะหลุดมาตัวนึงไม่เป็นไรหรอก mission peace com ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอ็ม คอย คือมันแคบมากเคยอะ ได้ตัวอะไรอีกแล้ว ลูกสาม ซีมิเตอร์ใครวะ ใครคือซีมิเตอร์ โอ้แล้วครับผมคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับผม บาย